จ้าวันนี้มาพบกับพี่
สวัสดี โอฮาก้า โอ โอ โอกา
โอกาไง
เออ
อ่ะอ่ะต้องแกะต้องแกะให้กล้องดูวันนี้นะโต้ต้องมาแกะกล่องเดียวให้ให้แกะให้เด็กๆแกะคนละกล่อง แกะเลยดึงปึ๊ดไปเลยไม่ต้องกล่องเดี๋ยวก็ทิ้งไม่ต้องตัดหรอกหยิบเอามาได้หยิบให้คนคนดูดิมันคืออะไร
นี่
ขนม
เตรียม
ขนมเป็นขนมไอติมอย่างเหมือนครั้งที่แล้วสองอัน
ใช่ แล้วก็มีของแถม
ของแถมคืออะไร โอ้
หนังสือ
ยเป็นหนังสือ
นิทาน
การ์ตูนหนังสือนิทาน เรื่องข้าวปั้นกับคุณตาใจดีเด้ฮานาโต้ได้เรื่องนี้นะ
ยี่
อ้าวโต้มีหนังสืออ่านแล้วอ่ะต่อไปน้องปราณแกะได้ไหมคะ
โอ้ขอกันแกะ
ฉีกไปเลยค่ะ ไปมา
กินได้ยังอ่ะ
กินเลยได้
โอเคขอยิ้มหน่อย อืม
ของปาน
นี่สีนิทานเลย
อ่าของปาน มีไอติมสองอัน
<laughs> เห็นนิทานแล้ว
ของน้องป่านเป็นนิทานเรื่อง เด็ก น้อยและ นกสีฟ้าเด็กน้อยและนกสีฟ้า หนังสือหนังสือการ์ตูนนิดเดียวเองของพี่ปายไปละ
เนี่ยนกสีทุกคนเห็นนกสี
อ๋อ
เฮ้ย
ฟ้าไหม
ได้นี่เหรอ
เห็นนกสีฟ้าไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ
ของพี่ปายได้ไอติม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ๋อ
สองอันของพี่ปายเป็นกล่องเป็นกล่องไม่ไม่ไม่เหมือนใครเขานะเพราะไม่มีกล่องเดียวเป็นกล่องเกี่ยวกับ พวกของของแบบว่าสุ่มพวกสร้อยพวกอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นหนังสือนิทานอย่างเดียว
อืม เออใช่
ไหนมาดูดิ เอ้ยของพี่ปายน่ารักนะเป็นสร้อยข้อมือ
เออ
เราต้องดิ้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 งได้โอ้ยพี่ปายเลือกถูกว่ะ อ่ะกล่องใครกล่องมันเก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุงนู่นก็ อ่ะตัวอันนี้สมบัติของใคร
น้ำเองวางไว้ไหน อันนี้ของบ้าน
ไม่รู้เอาไว้เอ้ย เอาไว้ตรงไหนกันนะน้ำอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้เป็นคนถือ
ในห้องเอ้ยในบ้าน
ไปแล้วแล้วอ่ะ นี่ไงของเล่นอะ
ของกินโตะ
ของเล่นกับของกิน
แล้วมีไอติมอีกแล้วนะสองอันทุกกล่อง
ไปแล้วนะ
หนังสือนิทาน
ไป ไปแล้ว
เจ้าชายแห่งความสุข อันนี้ของป้าเนี่ย
ของโตกินหมดแล้ว
ไม่เร็วจังอะ
เหลือชิ้นสุดท้ายน่ะ
เอาไปให้ป้าดูไอติมอะ ไอติมไอติมเขาไม่กิน ได้ไอติมอีกแล้ว
และนายกว่ามักจะเจอ
แล้วก็ได้เจ้าชายแห่งความสุขอีกแล้วอะ
หนึ่งเจอกันครั้งแรกเพราะเดินชนกันตลอด
สองเล่มเลยอะ
สอง นายเอกอ่อนแอชิบหาย สาม พระเอกรวยชิบหาย สี่ นางร้ายรักพระเอกเพราะเงิน
ไอติมสองอัน
ห้าพระเอกเชื่อนางร้ายมากกว่านายเอกตลอด
เนี่ยเอาไปเลยนะเขาไม่กิน
หกพระเอก
อันนี้ ข้าวปั้นกับคุณตาใจดีได้เหมือนนาโต้อะ ของเขาอะ บอกป่าด้วยขนมดูที่เขาอันหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
กล่องละห้าบาทนะ
ใช่
ถูกมาก อันนี้ซามูไรจิ๋ว พิ
พิทักษ์ยักษ์
พิชิต
เอ้ยพิชิตยักษ์
พิชิตยักษ์ ได้นี่อย่างเงี้ย กล่องสุดท้าย
มาลุ้นกัน จะได้เรื่อง
ก็รีบแกะเพราะว่า
โอ้ย
ต้องมี งานอีกเยอะ ที่จะทำ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง